สวัสดีครับช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับ อ่ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวกินครับหลัง เลิกงาน ครับพอดีเฮามีปลาที่เฮาไปใส่เบ็ดมานะครับเดี๋ยวมื้อนี้ สิป่นปลานะครับเฮ็ดป่นปลาสูตรอีสานบ้านเฮานะครับ สมัยอยู่บ้านก็พ่อแม่เฮ็ดให้กินตลอดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิ มาเฮ็ดนะครับโดยวัตถุดิบเฮาหาเองนะครับปลาเฮาไปใส่เบ็ดมาครับ คลิปหลังๆครับถ้าผู้ใดอยากเห็นว่าปลาได้มาจากการใส่เบ็ดดีๆก็ ขอให้เบิ่งคลิปหลังๆด้วยครับเด้อ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะครับเนาะหอมแดง อันนี้ซื้อเลยครับเด้อ พริกอันนี้เก็บมาจากหลังบ้านนะครับก็สิเห็นสวนหลังบ้านของพ่อเลี้ยงนะครับ อันนี้นี่ที่ปลาที่พ่อเลี้ยงไปใส่มาครับก็จะมี ปลาดุกด้วยปลาช่อนด้วยปลาเข็งด้วยปลานิลด้วยครับอันนี้เป็นปลาที่ถือเบ็ดนะครับเขาเอาขี่เอาเกล็ด เอาใส่เอาพุงทิ้งเบ็ดนะครับเขาสิเอาแต่เนื้อมันนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเขาใส่น้ำ ลงไปก่อนนะครับเด้อเอาไปต้มปลา นะครับ พอให้มันท่วมปลาเนี่ยนะครับเราก็จะต้มน้ำปลาแดก นะครับ พริกกับหอมครับใส่ไปเลยครับต้มรวมไปเลย ใส่ไปเลย ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงนะครับเนาะ ครับ เราเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าใส่ไปเลยนะครับเด้อน้ำเริ่มเดือดจังหน่อยแล้ว น้ำปลาร้าไปเลยตามใจชอบเลยนะครับ มาเข้มกับใส่เข้ม แล้วเราจะปรุงอีกทีนึงครับเราจะเอาน้ำมันไปใส่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับให้มัน น้ำเดือดอีกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวจังใส่ปลามันจังบ่คาว โอเคครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่นะครับเนาะ เลยครับอืม ไปเลยต้มรวมนะครับใส่หมดเลยปลาช่อนสามปลาช่อนสองตัว โอ้ เราจะแกะเอาแต่เนื้อมันนะครับเนาะ โชว์อะไรครับเดี๋ยวรอให้ปลาสุกครับเดี๋ยวเราสิมาแกะเอาเนื้อมัน แล้วก็มาเฮ็ดป่น ปลา สูตรบ้านๆนะครับ โอเคครับปลาเฮาน่าจะสุกแล้วครับพริกเอียงเฮาน่าสุกแล้วเฮาอย่าออกนะครับเนาะ ไปพักไว้ พักให้มันเย็นก่อนนะครับเนาะแล้วค่อยสิบีเอาเนื้อมัน อืม น้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินอยู่น้ำลายไหลแล้ว พริกกับหอมเขาตักใส่ครกเลยครับ แล้วน้ำเขาก็สิปล่อยไว้มันเย็นจักหน่อย ครับพริกกับหอมที่เขาต้มไว้นะครับเนาะ ส่วนน้ำนี่เขาสิพักไว้นี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวให้มันเย็นก่อน นะครับเดี๋ยวเขาสิมาบี้เอาเนื้อปลาก่อนครับ เดี๋ยวต้องปล่อยให้ปลาเย็นก่อนเด้อพี่น้องจะค่อย ไอ้นั่นเดี๋ยวพ่อเลี้ยงที่บี้เอาเนื้อปลาออกก่อนครับ เราจะเบิ่งตอนตำนะครับเนาะ อู้ควรไหม อันนี้ข้าวเหนียวกับหนึ่งอีกเตาหนึ่งนะครับเนาะนี่เดี๋ยวว่าท่านกินครับหนึ่ง พุ่น เห็ดป่นต้มป่นนี่หนึ่ง ข้าวมื้อนี้พ่อเลี้ยงที่กินครับข้าวเหนียวครับกับบักเขือที่พ่อเลี้ยงปลูกไว้นั่นแหละครับ กำลังหนึ่ง โอ้ ครับอันนี้เขากะ แกะปลาเรียบร้อยนะครับเป็นเนื้อปลาที่เขาแกะออกมานะครับเนาะ นี่แล้วเขาสิมาโขลกพริกนะครับเนาะ พริกที่เขาต้มนะครับ เราตำให้มุนๆ ระวังมันกระเด็นใส่ตาด้วยครับเพราะว่าเขามันเป็นต้ม อ่าพริกแดงนะครับเวลามันไปตัดกับเนื้อปลาน่ะมันสิดูสวยงามครับ เฮ็ดให้ป่นเฮา น่ารับประทานมากขึ้นนะครับ โอเคครับพริกกะแหลกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาเข้าไปนะครับเนาะนี่ ไปเลยใส่หมดเลยครับ เอามาโขลกร่วมกันดีครับ โอ้สีสันน่ากินละ เหนียวตุยๆ ลองมึงเด้อครับเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อสูตรนี้ พ่อเลี้ยง มักเปรี้ยวจักหน่อยครับ ใส่ผักขามลงไปหน่อยหนึ่ง เด้ออืม คนไปเลยครับเดี๋ยวรสชาติเปรี้ยวมันจะออกมาเองเขาบ่เอาเปรี้ยวหลาย ตำรวมเลยครับตำรวมให้เนื้อปลาละเอียดเลยครับ มีคนติดสั้นจังหน่อยนะครับเด้อมีคนถือกล้องให้ โอ้ถือว่าเนื้อปลาหลายเด้อครับเด้อ ว่าหน่อย หอมแล้วครับพี่น้อง เอาละรายการแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเราสิเติมน้ำปลาร้านะครับที่เขาต้มไปต้ม ใส่เข้าไปครับ ถ้ามักข้นก็บ่ต้องใส่หลายครับ ถ้ามัก บางคนกินกับข้าวเจ้าก็ใส่น้ำไปนำ ใส่น้ำปลาแดกไปหลายๆ ครับพี่พอยังเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองสวมกันครับมันเหนียวบ่ ยังเหนียวอยู่ครับเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาแดกไปอีก อืมหอมยั่วใจ สูตรใครก็สูตรใครครับ ปลามันหลายครับมันก็เลยเข้มข้นจังหน่อย แล้วนำจังหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิแบ่งให้เพื่อนบ้านนำ โช อืม ส่วนนี้บ่ใส่กระเทียมนะครับเด้อ ขาดไม่ได้แป้งนัวนะครับนี่ครับแป้งนัวใส่ไปจักหน่อย ครับเอาเลย แซ่บครับครับ ก็ซิมกันเด้อครับเด้อบัดนี้ อืม แซ่บเลยครับพอแล้วพอแล้ว โอเคเลยครับพี่น้องเอ้ยสูตรนี้สูตร อีสานบ้านผมครับโคราชโคราชโอ้แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวผมสิ ตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วยก่อนเด้อ